สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอุ้มเมอร์นะครับตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ในเกม Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำคอนเทนต์นะครับเล่นปืนอัพเวล2กระบอกนะครับผมทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นปืนยิงไกลปืนช้านะครับเป็นปืนอัพเลเวล3นะครับก็มีน้องๆเนี่ยขอมานะครับทาง Facebook ผมนะฮะเป็น Facebook ส่วนตัวนะน้องเขาอยากดูมากโอเคครับผมจัดให้น้องเขาหน่อยละกันฝากการกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเราไปดูคลิปกันเลยครับผมไปกันเลย สตรีมทุกวันเวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับที่ช่อง YouTube อุ้มเมอร์สตรีมและแฟนเพจอุ้มเมอร์นะครับสามารถมาดูเป็นกำลังใจอุ้มเมอร์ได้นะครับผมเวลาอื่นก็แล้วแต่อารมณ์นะครับผมอย่าลืมมาดูกันนะ มาครับทุกคนครับได้เวลาลุยของเรากันแล้วครับผมก็คือเราจะต้องไปลงวงฟ้าเท่านั้นนะครับเพราะว่าวงฟ้ามีเหรียญเยอะแล้วก็มีปืนอัพเวลให้เราเนี่ยฟาร์มนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยผมก็เล็งปืนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะเล่นปืนอะไรนะครับซึ่งปืนยิงระยะไกลของผมก็จะเป็นเจ้าตัว M4 นั่นเองนะครับส่วนปืนยิงระยะใกล้ก็จะเป็นเจ้าตัว MP5 ของเรานะครับแต่ถ้าผมเจอ VS เนี่ยผมก็อาจจะเล่นแบบ VS นะครับกับ MP5 ไปเลยนะเป็นคอมโบนะครับปืนสีแดงไปด้วยนะครับหรือว่ากระสุนแดงนั่นเองนะบอกเลยว่าเกมนี้ตึงแน่นอนครับผมแรงแดง3ดาวของเราครับ11คนวงเครื่องว่ะเขาน่าจะไปวงฟ้ากับเราหรือเปล่าเหมือนจะมาแค่8คนครับโอเคเดี๋ยวผมโดดเลยแล้วกัน มาอูเมอร์กับอุกกาบาตของเขาครับผม เหมือนจะมีใครตามเรามาหรือเปล่า มีมา2ตัวครับ เดี๋ยวผมลงฝั่งบ้านโรงพยาบาลก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้นะต้องเอาชัวร์ไว้ก่อนครับไม่ใช่อะไร เหมือนคนจะลงกับเราตรงนี้เยอะซะด้วยครับประมาณ2ตัวเลยฮะ อยู่บนหัวผมครับ โอเคลงมาเหมือนจะได้ปืนว่ะ เป็นปืนสกากับปืนลูกซองครับเอ้ยไม่ใช่ครับปืนสกาครับหัวแตกหนึ่งครับ มีอีกตัวหรือเปล่าครับ ซูม scope เช็คก่อนเนี่ย เช็คก่อนก็มา ได้มา1 kill ครับตรงนี้ครับ ปืนอัพเวล เก็บชิปของแต่งก่อนครับ M16 ของผมอาจจะไม่เล่นนะครับเพราะว่ามันปืนอะไรวะปืน M60 เนาะปืน M60 เนี่ยผมอาจจะไม่เล่นนะ เพราะว่ายังไม่เข้ามือเท่าไหร่ไงทุกคนไม่ใช่อะไร เจอ M14 ของเรานะครับผมสวยพี่สวยฮะ เก็บไปก่อนครับ ไปอัพชิปไปด้วยครับเดี๋ยวพันยาก่อนนะก่อนจะไปเก็บของนะไม่ใช่อะไร ตอนนี้ผมไม่มีปืนชาร์จว่ะ เจอเลยครับผม MP5 ของเรา พอดีเหมาะจ่อเลยว่ะ อะไรมันจะบังเอิญขนาดนี้ครับทุกคนครับ เกมนี้เป็นใจให้เรามากต้องโชว์หน่อยละ ไปครับผม รีกระสุนให้พร้อม ทิ้งไปก่อนครับของที่เราไม่ได้ใช้ครับ สโคปนี้ก็ไม่น่าจะได้ใช้ว่ะ ทิ้งไปเลยฮะ เหมือนจะเจอชิปของแต่งเลยครับM4 ของเราตอนนี้เป็นเลเวล3เรียบร้อยครับ หรือว่าเป็นเลเวลเต็มนั่นเองครับ ไอวอลนี่ว่ะ เก็บไม่ได้ครับ มีเก็บเสียงด้วยครับเก็บเข้าไปครับ ของแต่ง M4 เหมือนจะ full แล้วนะตอนนี้นะ เหมือนจะ full จัดประหลัดบอกเลยนะครับผม อุ้ยมีแม็กนี้ด้วยอะ เอาแม็กเทพไปอีก ครบเครื่องครับ ใครเจอเรา เตรียมตัวร้องได้เลยครับพี่น้องแค่นั้นแหละผมบอกเลย ตรงนี้เหมือนจะมีคนฟาร์มหมดแล้วหรอ ผมต้องการเหรียญอีกอะเหรียญแค่นี้ไม่น่าจะพอครับสำหรับผมอะ เพราะว่าต้องเอามาแลกของนะ จะไปเอาเจ้าตัว MP5 นั่นเองนะครับไม่งั้นมันจะได้แค่แบบเลเวล2เนาะ เราต้องการอีกนะครับ เดี๋ยววิ่งหาไปก่อนครับเผื่อเจอครับคนเหลือ29คนเลยครับผม เดี๋ยวเราต้องแบบรีบหน่อยรีบหน่อยเหรียญของเราได้มาเยอะจัดครับเห็นปะ น่าเจออีก พอพูดถึงเหรียญปุ๊บครับมาเป็นล้าน 2,000 เหรียญเลยทุกคน อุ้ยสวยเลยวะมาผมอัพก่อน แล้วก็ซื้อนี่ด้วยครับ เปิดตาล่าไปด้วยครับถ้าเราเปิดตาล่าศัตรูก็จะเห็นเราด้วยนะครับไม่ใช่อะไร แล้วเราก็จะตุยครับไปครับผม เหมือนศัตรูจะอยู่หอดูดาวครับ จังหวะนี้ต้องจัดให้เขาหน่อยแล้วกันว่ะ เขาจะได้รู้ว่าอุ้มเมอร์ตึงแค่ไหนกันเชียวนะครับผมไป เดี๋ยวผมดีดมาเสิร์ฟเลยแล้วกันมา หรือเหมือนจะฟาร์มอยู่ครับไม่ได้อยู่หอดูดาวแฮะ เหมือนกำลังจะวิ่งลงไปไหนสักที่ครับ อ๋ออยู่ด้านบนครับเปิดไปครับ โดนเต็มๆครับตรงนี้ครับแล้วยังไม่ตายครับผม เดี๋ยววิ่งขึ้นชาร์จน้องเขาหน่อยละกันครับ เอาไปไหนแล้วอ่ะ เอาเห็นแต่ขาเห็นแต่ขาก็แตกไปดิครับน้อง โอ้โห โทษทีครับอย่าห้าวกับพี่น้อง ไม่งั้นจบไม่สวยครับ เพราะว่าจะจบหล่อนั่นเอง อุ้ยเอเลนเทอร์เยอะมาก อ่ะเดี๋ยวใส่ scope สีเข้าไปดีกว่าครับเดี๋ยวเก็บเอเลนเทอร์อีกครับแค่นี้ไม่น่าจะพอสำหรับเรา ไปครับผม เปิดตาล่ากันต่อครับคนเหลือ19คนแล้วอ่ะรถไวมากครับตาล่ารอบนี้เหมือนจะอยู่ฝั่งคาตูลิทิว่าครับ แต่ผมมาทำอะไรนอกวงครับเนี่ยเดี๋ยวเข้าวงก่อนแล้วกันนะทุกคนนะไม่ใช่อะไรนะครับผมถ้าอยู่นอกวงต่อไปแบบนี้เราตุยแน่นอนครับเพราะว่าศัตรูเห็นเราใช่ปะ ไปเดี๋ยวดีเข้าวงก่อนครับเดี๋ยวไม่ทันเวลานะตอนนี้แบบว่าวงจะบีบแล้วครับผม29 วิแล้วนะ ไวมากครับเหมือนศัตรูจะอยู่ด้านบนครับ โอเคเดี๋ยวปล่อยเขาไปก่อนแล้วกัน เล่นนายก็อย่ามายุ่งกับเรานะเพื่อนเราขอเดินหน้าไปก่อน เอาจริงอ่ะปืนอัพเวลปืน MP5 นะครับผมว่ามันเบานะเว้ยเอาจริงมันไม่ได้แรงนะ เท่าที่เล่นดูนะครับตอนแรกก็คิดว่ามันแรงนะแต่ถ้าใครแบบว่าเล่นแบบงั้นหัวจริงอ่ะคือมันแรงนะเว้ย ถ้าตัวครับต่อให้เป็น MP5 อัพเลเวลเต็มครับ ก็เบาครับอันนี้พูดจริงเลยขนาดเป็น MP5 อัพเลเวลเต็มอ่ะมันก็เบาอ่ะเท่าที่ผมเล่นอ่ะ มันไม่ได้แบบแรงขึ้นอะไรเลยครับทุกคนครับผมว่ามีตัวตรงป้อมแน่เลยว่ะ เหลี่ยมนี้จะชอบอุ๊ยนี่ไงชัดเจนครับระเบิดใส่กันเลยครับ พูดยังไม่ขาดคำครับเลยมีตัวตรงป้อมจริงๆครับผม เหมือนจะตั้งไอ้วออยู่ว่ะ เราเห็นแต่หัวเขาครับ เราทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้ว่ะ เดี๋ยวเราถอยก่อนแล้วกัน เฮ้ยมันยิงผมวะ ตรงนี้นี่ว่ะ แตกหนึ่ง ไปบล็อกไอวอนครับผม นึกว่าตรงป้อมยิงผมว่ะยิงมาจากหลังต้นไม้ครับ ไปเข้าวงก่อนเดี๋ยวผมจะตุยเย่ ถอยก่อนแล้วกันจังหวะนี้ อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ตรงนี้อยู่ไม่ได้แม่งเถื่อนเกินครับเดี๋ยวโดนหน้าหลังไม่ใช่อะไร วิ่งมาตรงตู้พอดีเลยว่ะ ตัวนี้มันเล่นนอกหมอกได้เลยว่ะ ผมยังเห็นเขาอยู่นอกหมอกเลยอะ สายนอกหมอกวะนี่ ไปแรกนี้ก่อนครับปึ๊บมา อันดับแรกผมต้องขึ้นให้ได้ก่อนเนี่ยขึ้นจากตรงนี้ไปให้ได้ก่อนครับ เหมือนตัวนี้เขาจะขี่รถว่ะ ถ้าผมเล่นกับเขาจริงผมน่าจะแบบวิ่งตามเขาไม่ทันแน่นอนอ่ะ เดี๋ยวดักฆ่าตัวบนป้อมก่อนแล้วกันเข้ามาในโรงงานเรียบร้อยครับ น่าจะรอดแล้วเรา ไปเก็บกระสุนเพิ่มก่อนครับกระสุน MP5 กับ200เลยเหรอวะเนี่ยเอ้า ตัวท็อปบอร์ดตายแล้วครับผม นี่ไงเหลือตัวตึงแค่ไม่กี่ตัวครับ มา กระสุนเนี้ยก็จำเป็นวะ ด้านหน้าเหมือนเห็นอะไรแปลกๆวะน่ะ ไอวอลหรือเปล่าวะ อ๋อไม่ใช่ครับเอ้ยมีตัวด้านบน พอดีเลยวะไงดีวะ ผมจะยิงเขายังไงดีอะ มีตัวยิงผมครับผม ตรงป้อมเหรอ โอ้โหคนเยอะเกิน ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ ตัวนี้มันเอาเรื่องด้วยโอ้โหมีตัวอยู่บนเคนครับแล้วประเด็นคือวงนั้นเข้าข้างเขาด้วยนะ โอ้โหเกมนี้คือแบบเขายิงมาหลุมจอเลยอะไอตัวบนเคนอะ ยิงได้ป่าวะ อุ้ยเหมือนจะยิงได้ป่ะเมื่อกี้ ไปครับหัวแตกหนึ่ง นี่ไง รู้จักป่ะ นิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่ ด้านหน้าเหมือนจะมีคนยิงกันครับผม ด้านบนว่ะนี่ไง เดี๋ยวดักฆ่าก่อนแล้วกันครับทุกคนครับ ด้านหน้าผมวิ่งมาแล้วเปิดไปครับตรงนี้ป๊อปป๊อปป๊อปแตกหนึ่งสวยไม่สวยเหมือนจะเป็นตี้เป็นซะด้วยครับ ยิงกันอยู่เหรออ๋ออยู่ตรงหินครับ ใช่เหรอวะ เห็นแต่ไอ้วอ ตรงหินแน่เลยว่ะ ไอ้วอว่ะเออตรงหินน่าจะมีตัวครับผม เดี๋ยวเราขอวิ่งก่อนแล้วกันหรือว่าตายแล้ววะ น่าจะตายแล้วปะ ผมไม่ได้แลกโดนด้วยว่ะทุกคนมีแต่ระเบิดครับ เมื่อกี้มีตัวยิงเรามาจากด้านหลังเว้ย น่าอยู่บนเคนเหมือนกันหรือเปล่า ไม่ใช่แฮะ เจอละตรงตู้เปิดไปโป๊ะโป๊ะโป๊ะ ไอวอลไปก่อนครับ จังหวะนี้ระเบิดเรามี ปาระเบิดเล่น มาดิน้อง โอ้โหแล้วเป็นงานด้วยว่ะ ผมก็ไม่กล้าดันสักเท่าไหร่ว่ะ กลัวเขายิงผมเนี่ยไม่ใช่อะไร มีตัวยิงจากด้านหลัง ว่ายังไงครับสุดหล่อเปิดไฟครับตรงนี้บอกเลยว่าเจ็บมากเปิดไปอีก ยิงขา ยิงขา โอ้โหเกือบตายว่ะ นี่ไงตัวที่แบบว่าเราเปิดตาล่าล่าเขาตอนแรกใช่หรอวะ ใช่แน่เลยวะ วีระเบิดปะเนี่ย เปิดไฟแตกหนึ่งสวยพี่สวย ด้านหน้าของเรามีครับผม ผมมีระเบิดไม่มีนี่หว่า เอาแฟลชชีสไปกินก่อนแล้วกันเขาเล่นปืนชาร์จนะทุกคนนะ มันจะอยู่ด้านหน้าผมอะ เดี๋ยวผมถอยก่อนแล้วกันครับเอาชัวร์ไว้ก่อน เดี๋ยววอลปิดครับ ตัวลุมหน้าหลังวะ วีเดสด้วยครับ อยู่ด้านหน้าผมเลยวะเดี๋ยวตั้งให้วอลอีกลูกดิ เปิดไฟครับตรงนี้ครับเจ็บหนักน่าจะแตกปะตายเรียบร้อยครับ ตัวนั้นบนยิงมา พอดีเป๊ะเลย เหมือนจะอยู่ฝั่งด้านหน้าผมว่ะ คนเหลือ4 คนเองนะตอนนี้นะครับผม เดี๋ยวไปดักฆ่าคืนเดี๋ยวเจอผมแค่นั้นแหละ มีตัวตรงป้อมนะครับนี่ไงมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้วหวัดดีเพื่อนเปิดไปครับตรงนี้บอกเลยว่าเจ็บมาก มีตัวด้านหน้าผมว่ะ ระเบิดเปล่าวะ ไปวอลไปก่อนครับจังหวะนี้ขอถอยก่อนแล้วกัน ระวังหลังยิงนะน้อง เปิดไปครับแตกหนึ่งสวยพี่สวย ตรงรั้วมีครับวิ่งแล้ว โอเคเก็บของก่อนสักหน่อย กระสุนปืนชาร์จเราจะหมดแล้วว่ะเดี๋ยวผมต้องเก็บไว้นะครับกระสุนปืนชาร์จ <laughs> กระสุนปืนชาร์จก็มา ด้านหน้ามีหรือเปล่าวะเนี่ยอย่านะเพื่อนนะ มาดิ แตกหนึ่ง เหลือตัวท้ายเลยครับผม มีโดนให้เราไหมอ่ะ โอ้ตัวนี้ไม่มีโดนครับผม ที่หนึ่งต้องมาแหละ ไปจอยวอลก่อนเลย ผมคิดว่าเขาแอบแถวๆนี้แหละ นี่ไงด้านหลังผมเจอละ ตัวเล่นวีเดสดีว่า เอาคนละตัวเหรอกับตัวที่วิ่งมา แต่เรานึกว่าตัวเดียวกัน หวัดดีเพื่อนวันหัวกันเปล่า ด้านบนเหรอวะ เขาอยู่ตรงไหนหรือทุกคนผมมองไม่เห็น ตรงไหนวะ เสียงเขาวิ่งแล้วนะ เว้ยอ๋อด้านบนครับเจอเลยฮะ เห็นแต่หัวครับเปิดไฟดิ ยิงไม่ได้วะ อุ้มเมอร์ได้วัดวงกับเขาแล้ววะ เอาดิ ไอเรานึกว่าอยู่บนลงรถให้ตายเหอะ วงแบบสี่ๆเลยปะเนี่ย เลือดเราเยอะด้วยชนะปะดิ จะวัดวงกับเราเหรอขอโทษละกัน เนี่ยครับผมบูย่าไว้ครับเกมนี้ครับ ปาดคอไปเลยเนี่ย ชิวๆครับผม จัดหน่อยจัดหน่อยเกมนี้จัดหน่อย โอ้โหบวกแค่43ให้ตายเหอะซาร่าโอเคครับผมสำหรับเกมนี้นะครับจบด่านที่1นะครับได้มาทั้งหมด7 kill ครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนชอบก็อย่าลืมพากันกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับถ้าใครกดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับผมและเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย